มา ให้มาเป็นประธานนะครับจริงๆแล้ววันนี้ท่านพลตรีสมเกียรติผลประยูรท่านเลขาธิการสบตนะครับซึ่ง ท่านเองเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของข่าวสาร นะครับก็เหมือนที่ทางคุณวริษาได้กล่าววันนี้นะครับเรื่องของเครือข่ายมีความสำคัญเรื่องของการมีส่วนร่วมในการทำงานของพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในกลุ่มเปราะบางในพื้นที่บ้านเราซึ่งก็มีอยู่เยอะเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งสำคัญและก็จะมีส่วนช่วย ที่จะสามารถที่จะแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้
ที่ 3 จังหวัดนะคะแล้วก็องค์กรจิตอาสาทั้งหมดนะคะแล้วก็หน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือกลุ่มเด็กและก็เยาวชนในพื้นที่โดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มคนเปราะบางนะคะได้มีการหารือร่วมกันแล้วก็หาแนวทางที่จะ ส่งเคสต่อนะคะซึ่งในปัจจุบันบทบาทของสื่อนอกเหนือจากการนำเสนอข้อมูลข่าวสารท่านเลขาธิการสบตเนี่ยอยากจะให้มีการทำงานในส่วนของการช่วยเหลือสังคม
ลงไปที่ว่าผู้ชายได้พาผู้หญิงไปหย่ากันในทางศาสนาอิสลาม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกรรมวิธีอะไรยังไงเพราะเขาเล่าให้ฟังแต่ตัวเองก็ศึกษา ว่ามันมีกฎหมายด้านไหนที่พอจะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ในเคสรายนี้บ้างนะคะ ก็สุดท้ายเราทำไม่สำเร็จเนาะถ้าไปสร้างความรู้สึกที่มันไม่ดีแต่เป็นเคสที่นำมาเล่าและผู้หญิงคนนั้นก็มาขอความช่วยเหลือนะคะวันนั้นคณะกรรมการสตรีของเราทั้งในระดับประเทศเราก็ลงมาในพื้นที่ด้วย